สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนายน็อต NanoBreaker นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่เกม The Walking Dead ครับผม ซึ่งบอกเลยว่าเกม The Walking Dead เนี่ยก็ อันนี้เป็นซีซั่นหนึ่งเลยนะ ไม่ใช่ซีซั่นสอง Clementine นะครับ ซีซั่นหนึ่งนี่ก็บอกเลยว่าผ่านมาประมาณปีสองปีแล้วเหมือนกันทำไมผมถึงเอาเกมเก่ามานั่งเล่น ไม่ใช่หรอกครับผม เพราะว่าภาคนี้ผมไม่เคยเล่นเลย จริงๆซีรีส์ The Walking Dead ผมก็ไม่เคยเล่นด้วยซ้ำแค่คิดว่าอยากจะมาลองนั่งเล่นดูแล้วก็ถือโอกาสเอาเกมเนี้ยไป cast เลยดีกว่า ครับผมเผื่อจะมีใครสนใจมานั่งดูกันนะครับผมก็ รายละเอียดคร่าวๆลึกๆยังไม่รู้ครับ เข้าไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าเนี่ยเพิ่งเปิด new game ไปเนี่ย อ่าโอเค ระดับความยากง่ายชัวร์เลยครับ Standard คือจะมี hint ครับ คอยบอกว่าตรงไหนอยู่ตรงไหนบ้าง ระดับมินิมอลนี่คือจะไม่มีอะไรเลยครับ ก็คือโล่งโจ้ง เราเล่นครั้งแรกครับ เอาธรรมดาก็พอครับ อย่าไป อย่าไปห้าวเยอะครับ อ่า เมื่อกี้อ่านชื่อไม่ทัน A New Day ใช่ไหม อ่า บอกว่าเกมนี้นะ ทุกๆการเลือกของเรานะครับ มันจะสามารถ มันจะ adapt นะครับผม มันจะ adapt ไปสู่การ จบอีกรูปแบบคือเกมมันจะมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลาทุกๆการเลือกของเรา ที่ผมเข้าใจมาคร่าวๆนะ โอเค นี่คือเป็นเขาเรียกว่าเครดิตของเขาครับของ Skybound Entertainment The Walking Dead แหมมาเลยดีไม่มีคำว่า previously on The Walking Dead บอกว่าเท้าความตอนที่แล้วอ่าโอเคก็ว่ากันไปครับ กราฟิกก็บอกตามตรงว่าเกมเนี้ยเขาทำออกมาให้คล้ายเป็นแนวการ์ตูนครับผม ภาพจะไม่ได้แบบว่าเป็น engine เกมแบบว่า next gen คือก็เป็นเนี่ย ผสมผสมเหมือนลายเส้นของหนังสือการ์ตูนเข้ามาด้วย โอเคครับผม ผมว่าอยู่ในระดับที่สวยพอรับได้ครับ เกมนี้เน้นเนื้อเรื่องอยู่แล้ว เห็นว่าได้รางวัลเนื้อเรื่องมามากมายหลายสิบรางวัลเลยทีเดียว แล้วเราน่าจะได้รับบทเป็นพี่มืดคนนี้นะ ยังไม่รู้ว่าชื่ออะไร ส่วนนี้ก็น่าจะโดนจับมาครับผม แต่ยังไม่รู้ว่าจับมาเพราะอะไรเหมือนกัน มันน่าจะค่อยบอกไปคร่าวๆ แต่ผมเชื่อว่านี่น่าจะอาจจะเป็นแค่ปฐมบทครับ เพราะในเรื่อง หลักอ่าแป๊บนึง
Well, I reckon you didn't do it then.
ฉันว่านายไม่ได้เป็นคนทำนะ ฮะ เอาเอางี้เลยเหรอ เออหนึ่งสองสามสี่ เราก็ต้องถาม ทำไม พูดอย่างนั้นล่ะ
Why do you say that?
You know, I've driven a bunch of fellas down to this prison.
บอกว่าฉันก็ ขับรถให้ไอ้พวกคนที่
Lord knows how many.
ต้อง ติดคุกมากมาย
Usually it's about now I get the I didn't do it.
ส่วนใหญ่พวกนั้นก็บอกว่าฉันไม่ได้ทำทั้งนั้นแหละ เออ แล้วเราก็ต้องตอบว่า แล้วคุณ ตอบไปว่าไงอ่ะ
And what do you say?
I say, yep, I know you didn't.
ใช่ฉันเชื่อว่านายไม่ได้ทำหรอก ฮะ มันตอบงี้เหรอ อันนี้เหมือนจะเป็นวอลอะไรสักอย่างที่ขอความช่วยเหลือบนรถนะ อ๋อ เหมือนจะวอลมาคุยกับตรงนี้ แต่อันนี้ไม่ได้รับทราบเท่าไหร่หรอก บอกว่า now aim target at the rear view mirror อ๋อ ให้มองตรงนี้ครับผม ที่กระจกส่องหลัง แล้วก็คลิกซ้ายเข้าไป แข่งจ้องตากันไหมป๋า
Followed your case a little bit, you being a Macon boy.
ฉัน ก็ตามดูเคสของนายมานิดหน่อยนะ ที่เมคอนเบย์ฮะ คุณมาจากเมคอนเหรอ you got เอากดหนึ่งอะ ครับสามอันนี้กดหนึ่งหมด
You're from Macon.
บอกว่ามาจากเมคอน
Yep,
เหรอใช่
came up to Atlanta to be a city cop in the seventies.
มาจากแอตแลนตา City Cop
Always wanted to work a murder case, like that sanatorium mess you got yourself mixed up in,
บอกว่าฉันอยากที่จะมาทำงาน ในคดี อาชญากรรม
with all due respect.
แล้วก็นั่นแหละเหมือน ประมาณว่าคดีของเราน่าสนใจ
A real shame, that is.
ใครมาไหมไม่
Hell,
มา
the whole family used to be regulars at your folks' drugstore right in downtown. Still there?
เหมือนประมาณกำลังคุย กับเราอยู่เนี่ยแหละ
Sure is.
Good.
<laughs> ภาษาอังกฤษผมก็ได้ไม่ได้อะโอเค เหมือนจะเป็นวิทยุมาคุยสักอย่างหนึ่ง ซึ่งก็อะไรดี เราควรจะ มองอะไร
I got a nephew up at U G A. You teach there long?
ไอ้ก้อนนี้
Going on my sixth year.
บอกว่าไป ยู จี เอเป็นทหารเหรอหรืออะไร
You meet your wife at Athens?
ไปเป็นทหารหกปีมั้งไม่รู้เหมือนกัน เรา มองออกไปข้างนอก
You wanna know how I see it?
ทำไม เนี่ย <laughs> เว้นเลือดทีนี้มั่วอย่างเดียวครับ อ๋อ แต่รถตำรวจเต็มเลย กดหนึ่งชัวร์ชัวร์ มันคงไม่น่าไม่ได้แตกต่างเยอะมากหรอก
Sure.
คือมันเสีย มันเสียตรงที่มันมีการตอบ มันมีการเคาน์ดาวน์ไง
Regardless, could be you just married the wrong woman.
เหรอ ฉันว่าเธอน่าจะแต่งงานกับผู้หญิงผิดคนนะ เอ่อ สองดีกว่า หรือไม่ เธอก็แต่งงานกับคนผิด คือหมายถึงเรา ฮะ ทำไมไม่ตอบอ่ะ เรากดสองนะ ทำไมไม่ตอบอ่ะ ทำไมเราทำท่าเลอไม่เข้าใจ อ้าว แป๊บนึงนะ รถตำรวจฮอเฮอไปหมดเลย มีอะไรวะ ใช่เมืองแอตแลนตาแน่เลย แอตแลนตาน่าจะเป็นเมืองเดียวกับที่ว่าลิกมันตื่นมาแล้วเข้าไปเอาปืน เมืองที่เกิดเหตุซอมบี้ครับผม
I'm driving this man once. He, he was the worst one. He wouldn't stop going on about how he didn't do it. He was an older fella, big soft eyes behind a pair of smart folk glasses, and he just wailing back there.
บอกว่าก็นั่นแหละก็คือมันขับรถมากมาย ขับ รถส่งคนอะไรพวกนี้ครับผม
Says it wasn't him, crying and snotting all over right where you're sitting.
แหมอยากจะแปลได้จังเลย มัน มันไม่รู้จะสื่อสารออกมายังไง มันพูดไว เอาเป็นว่า
Then before long, he starts kicking the back of the seat like, like a fussy baby on an airplane.
เหมือนไอ้นี่มันก็ รำคาญวิทยุนะ
I tell him he's gotta stop.
มึง แจ้งอะไรนักหนา ไอ้นี่มันก็คุยกับเรา
That's government property, and I'll be forced to zap him otherwise.
อยู่
So he stops, and having exhausted all his options, he starts crying out for his mama.
มันเล่าถึงใคร สักคนหนึ่ง นั่นแหละ อะไรมาหมามามา
Mama, it's all a big mistake.
นี่มันเป็นความผิด
It wasn't me.
พลาดครั้งใหญ่ มันไม่ใช่ผมนะ อะไรวะ หายแล้วแป๊บนึงนะ งงงงงงเลยทีนี้ สองสอง
Maybe he was innocent.
บางทีเขาอาจจะเป็นคนบริสุทธิ์
Innocent?
นะ
They caught the fucker red-handed, stabbing his wife, cutting her up as the boys came through the door.
อ๋อ มันพูดถึงใครบาง คนที่
He sits in my car screaming bloody murder that it wasn't him.
แบบว่า แบบว่าไป ก่อเหตุอาชญากรรมแล้วก็อ้างแต่ว่าตัวเอง ไม่ ผิดตัวเองไม่ผิด
He actually believed it himself.
เอาจริงๆที่นั่นไม่น่าใช่ เรื่องหลัก นะอยากไปเจอซอมบี้
It goes to show, people will up and go mad when they believe their life is over.
อยากแปลได้หมดจังเล ย
I got another good one for you.
อ่ะแล้วก็ ฉันมีอะไรจะบอกนายอย่าง
This one's a little bit less depressing and a bit more hilarious, if I do say so.
Watch out โอ้ เมื่อกี้ซอมบี้ป่ะ ซอมบี้ป่ะ เมื่อกี้อะไรอ่ะ เมื่อกี้ใช่ป่ะ ผมเห็นอะไรไม่รู้มีคำขึ้นมาผมมองจอปุ๊บเห็นเป็นแท่งดำๆมองเฮ้ยซอมบี้ ผมกดหนึ่งปุ๊บ watch out ชนตุ้มเลย ตื่นมาใคร เฮ้ยมึงมาจากไหนเมื่อกี้ถนนยังดีๆอยู่เลย เอ้ยมาถึงก็เอางี้เลยเหรอ อ่ะโอเคดีเหมือนกันครับไอ้แก่นั่นตายหรือยังขี้เกียจคุยกับมันละ มาเราผจญซอมบี้กันดีกว่า Walking Dead คือเจอกับซอมบี้ครับผม ลืมตาดีๆสิตกลงกูยังไม่รู้เลยมึงชื่ออะไรเนี่ย พี่มืดฮะพี่มืด เฮ้ย กดอะไรไม่ได้เลยเหรอ แหมอัดมาหกนาทีเจ็ดนาที หรือเปล่า หรือเท่าไหร่ ตื่นมาปุ๊บเออ อู้
Oh,
shit
shit.
ขี้ <laughs> ไม่ใช่อ่าโอเค โดนกุญแจมืออยู่
Thirsty. Ah!
เอออีไตอ้าว ขาเจ็บ ขาเจ็บเป็นแผลเลย แล้วลุงตำรวจหายไปไหน ลุงตำรวจกระเด็นไปนู่นแล้ว Use the mouse to look around find the way to car อ่า เรามองไปตำรวจซิ
Hey! Hey, officer!
เฮ้ย เจ้าหน้าที่
Are you all right?
คุณยังเป็นไรไหม
I'm still cuffed back here!
ผมยังติดอยู่ที่นี่อ่ะ แล้วก็ไม่ตอบอะไรออกมาเลย มองรอบๆก่อนซิมีอะไร นี่คืออะไร ถีบกระจกออกไป อ่ะผมมองรอบๆก่อนดีกว่า ข้างหลังนี่คือ อ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ Look at shotgun
Why the hell did he have his gun out?
แล้วปืนมันออกไปข้างนอกได้ยังไงวะน่ะ อ่ะโอเค เราถีบเอาใจเอ้ยถีบ ถีบอีกรอบหนึ่งมึงเหนียวใช่ไหมถีบอีกรอบหนึ่งมึงสักยันต์ห้าแถวมาใช่ไหมเออ นี่ห้าแถวไม่ได้การกระสุน <laughs> อ่ะโอเค now move forward กด W ค่อยๆกระดึบออกไปครับผมแป๊บนึงนะ กดหนึ่งเพื่อมอง กดสองเพื่อจับ ลองกดหนึ่งก่อนดิ ก็กดหนึ่งแล้วไง
I need to drag myself out that window.
ฉันจำเป็นที่จะต้องพาตัวเองออกไปนอกกระจก กดหนึ่งแป๊บนึงนะ use the mouse wheel อ๋อโอเคครับ เราต้องกด นี่
I need to drag myself out that window.
อ๋อโอเคครับ เอ่อมันสามารถ scroll scroll เมาส์ได้ว่าจะทำอะไร เมื่อกี้ผมมองแล้วมันก็บอก คราวนี้ผมก็จำเป็นที่จะต้องพาตัวเองออกไป ออกไป ออกไปสิพี่มืด ออกไป ออกไป หนังไม่เหนียวแสดงว่าไม่ได้สักอะไรมาครับ โดนอะไรบาดนิดหน่อยนี่ขาเป็นแผลเลย นี่ตกมาจากหน้าผาเมื่อกี้นี้ครับผมที่ผมรู้สึกว่าเราชนซอมบี้อะไรสักอย่างหนึ่ง ถึงว่าไอ้ตำรวจนี่มันก็บ้าน้ำลายครับ อยู่ๆมันก็ปิดวอลแล้วมันก็หันมาคุยกับเราแบบไม่มองทางเลยครับผม use W เพื่อขยับตัวออกไป โอเค เกมนี้เป็นเกมในเรื่องใช่ไหม มา มาเจอดีกว่า โอ้โหพี่ มันกระเด็นเหรอทำไมรอยเลือดไม่เหมือนโดนกระเด็นเหมือนโดนลากมากกว่า อ่ะค่อยๆเดินไป อันดับแรกผมว่าคว้าปืนก่อนดีกว่า เราไม่รู้อะไรครับ คิดว่าเป็น Left four Dead เลยลูกซอง ลูกซองขอเหอะ นี่อะไรอ่ะ เออหยิบ ลูกซองก่อน
The officer's shotgun is over there.
บอกว่าปืนของเจ้าหน้าที่มาหล่นอยู่ตรงนี้ได้ยังไง โอ้โห มึงยืนด้วยขาข้างเดียวได้ โอ้โห โอ้โห ทำเสียงซะเจ็บแทน
Looks empty.
และก็ไม่มีลูกด้วย
It'll be easier to carry with these cuffs off.
บอกว่ามันน่าจะถือง่ายกว่านี้ถ้าเกิดเอากุญแจมือนี่ออกไป อ่า โอเคครับ take shotgun shell ครับ เอากระสุนลูกซองก่อน เอาก่อน โอ้โห แล้วมึงเป็นตำรวจมึงพกลูกซองอยู่หนึ่งนัด ขาก็เจ็บจะแย่อยู่แล้วเนี่ย เอายังไงเนี่ยพี่ หรือว่า เออ ใช่ตามหลัก ตำรวจคนเนี้ยเขาต้องมีกุญแจไขกุญแจมือ อ่า โอเคครับ คิดให้ make sense มันใช่
Officer?
Officer Officer หมายถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ หรือจะเรียกเป็นคำว่าเจ้าหน้าที่ จะสุภาพกว่าคำว่า police ครับผม จะใช้
God damn.
God damn it แม่งเอ้ย
Officer?
Officer อ่า โอเค นี่คือกุญแจ กูหยิบกุญแจก็ได้ มึงอย่าลุกขึ้นมานะ ลุกมานี่ด่าพ่อนะ บอกไว้ก่อน โอเค เราก็จัดการไขซะ แหมทำหน้าเหี้ยมดำ อ้าว กุญแจหล่นแล้วไปโยนอยู่ตรงปากด้วยไม่อยากคิดเลย มึงจะลุกมากัดไหมเนี่ย มึงอย่าทำสาวระทึกสิ อย่าอื้อหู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 กูลุ้นแทนนะเฮ้ย ไขไขมึงมึงอย่าลุกนะพี่ตำรวจนะลุกมาได้เดี๋ยวเอากุญแจแทงหูเอาไอ้นี่ฟาดหน้าเลยนะบอกไว้ก่อน โหดนะบอกไว้ก่อน โอเคปลดหมดแล้วทำไมเสียงเหมือนมันหายใจ มือมันกระดิกอีกกระทืบกระทืบกระทืบเฮ้ยอู้หูหูหูอะไรอ่ะอู้หูหู holy shit ขี้ศักดิ์สิทธิ์กดเอ้ยเอ้ยทีบทีบทีบไม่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 อะไรอ่ะ มาถึงก็พลาดโดนมันแดกตั้งแต่เริ่มเลย อ่ะโอเค click to continue อ๋อโอเคครับ มีจุด checkpoint ครับผม พี่ตำรวจ อย่าอย่าอย่า officer อย่านะอู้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 มา loop เดิมเลย มา loop เดิมเลย holy shit holy shit กด S ทีบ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 
What the fuck are you?
มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
Get away from me!
ไปไกลๆเลยนะ ปืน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 ใส่ลูกใส่ลูกพี่ มึงก็ยัดไม่เข้าเฉยเลย ชิดชิดเก็บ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 กูบอกให้เก็บไอ้มืดไอ้มืดกูบอกให้เก็บ มึงยิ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 งสิไอ้เหี้ยโอ้โอ้โอ้ยเกมมันมาระทึกขนาดนี้วะเนี่ยกูก็ระทึกไม่ต่างกับมึงเหมือนกัน แม่นเป็นไรวะเนี่ยลุก
Skin's all rotten and he smells like shit.
ทำไมบอกว่า
What the hell is this?
บอกว่าทำไมหนังเขาถึงเน่าอย่างนี้ทำไมกลิ่นมันถึงเน่าอย่างนี้ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ในความหมายของมันอ่ะโอเค เรามองไปทางอื่นได้ไหม
Are you dead? Hey!
เฮ้ย นายตายแล้วเหรอ
Are you dead?
ตายแล้วเหรอ ถ้ามันตอบมาว่า ยังไม่ตายจ้ะ นี่คือยันหน้าครับ ยัน เอ้ย แป๊บนึงกูไม่ได้ตาฝาด <laughs> ตกใจหมดเลยเมื่อกี้มอง call out mystery freak บอกว่าเรียก
Help!
Help
Go get someone! There, there's been a shooting!
ฉันมีบางคน บอกว่ามาว่าฉันฉันฉันยิงใครสักคนหนึ่งไป แล้วยังไง เสียงอะไรซอกแซกซอกแซก เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอู้อ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ เสียงมาจากไหนอ่ะ เสียงมาจากไหนอ่ะ เสียงมาจากไหน นี่เหรอชิบหายแล้วครับ วิ่ง วิ่ง ไอ้มืด ไอ้พี่มืดมึงวิ่ง วิ่ง โอ้โห มึงยังจะล้มอีกโน วิ่ง วิ่ง กูบอกให้วิ่ง มึงนี่ก็ลีลาจังเลยเนาะแค่ขาเป็นแผล โอ้โห ไปตามหาเด็กคนนั้นก่อนเลย แล้วซอมบี้มาจากไหนเยอะแยะ แล้ว frame rate ตกเฉยเลย frame rate ตกเฉยเลย ค้างเฉยเลยเนี่ย โอ้โห ทำไมกระตุกอย่างนี้เนี่ย เร็ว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 ขอร้องเถอะวิ่ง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  วิ่ง เร็วเร็วเดี๋ยวมันก็ตามทันหรอก เอา ปีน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 เปิดได้ไหมเปิดได้ไหมปีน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 โอ้ เฮ้ยลุ้น โอ้ย อ่าโอเคครับซอมบี้มันโง่ครับมันปีนตามมาไม่ได้ มีแต่ซอมบี้ใน Left four Dead นะครับที่แม่ง skill โคตรพิเศษเลยครับทั้งปีนทั้งวิ่งได้หมดเลย โอเคครับดีที่ปีนอ๋อมีเสียงปืนอีกแล้ว โอเคครับตามหลักของซอมบี้นะครับที่เรารู้กันซอมบี้ตามเสียงปืนหรือเสียงดังโอ้ย เลยอีกแล้วว่าทำไม ลมเต็มท้องไม่หมด โอเคพี่มุดใจจะสลายครับผมมึงจะระทึกอะไรเกมนี้สรุปคือเริ่มมาก็โดนกัดไปดอกแรกแล้วครับผม โอเค แล้วเราอยู่ที่ไหนที่บ้านหลังอะไร
Hello?
เราหลับไปนานขนาดไหนอะทำไมเมืองมันถึงที่หายไวป่วงไวขนาดนี้
Anybody?
โอ้โหเราต้องเดินกระเปกกระเปกนี่คือกองอะไร Examine Tea Set เออประมาณว่าเซตน้ำชา มอง เหมือนจะเป็นน้ำชาของเล่นเหรอ
Fill one of those teacups with some bourbon if I could.
เหมือนจะเป็นน้ำชาช่วยน้ำชานี่คืออะไร Look up tree house
No ladder.
ไม่มี บันได
I'm not getting up there anyway. This leg the way it is.
โอ้โหบอกว่าฉันจะขึ้นไปไงขาเจ็บๆอยู่เนี่ย อ่าโอเคแสดงว่าเราต้องเดินสำรวจครับผมเชื่อสิ
Help!
เฮลช่วยด้วยครับ มีใครอยู่ไหม บ่อนี้มีอะไรไหมนี่คืออะไร
Maybe I'll just go for a dip.
อ๋อแสดงว่าเหมือนจะเป็นเป็นเออเป็นสระน้ำครับผมแต่ว่าไม่จำเป็นต้องลงไป ลองเข้าไปสำรวจในบ้านกันไหมน่าจะพอมีของอะไรอยู่ แต่ตามตรงนะบ้านเนี่ยเป็นพื้นที่แบบว่า หยุดยอดฮิตอะที่ซอมบี้มันต้องเข้าไปดักหลอกเรา แต่สงสัยต้องเข้าอ่ะเราชะโงกหน้ามองก่อนละกัน
I wonder if anybody's home.
ไม่รู้เหมือนกันว่านี่บ้านใคร อ่ะโอเค
I wonder if anybody's home.
แสดงว่าโอเคต้องจัดการสไลด์เลื่อนเข้าไปเปิดเข้าไปเปิดได้ไหม
Hello?
ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมครับ
Anybody home? I need a little help.
ผมต้องการความช่วยเหลือหน่อยอ่ะ ไม่มีใครเลยเหรอ ก็จัดการสไลด์สไลด์ออกไปเลย ติดอีก ติดอีก อ้าว แล้วเปิดได้ซะงั้น
Coming in.
ผมเข้าแล้วนะ
Don't shoot, okay?
อย่ายิงผมโอเคนะ แปลสนอมแนมเลย โอเค มา
Ah!
อ้าว เจ็บขาชิบเป๋ง
Hello?
ฮัลโหล
I'm not an intruder.
ผมไม่ได้มาทำร้ายใคร
One of them.
หรือไม่ได้เป็นเกี่ยว ไม่ได้เป็นพวกมันทั้งนั้น พวกมันในที่นี้คือซอมบี้ครับผม แต่สภาพบ้านละ
These people might need more help than I do.
เหมือนคนในบ้านนี้ต้องการความช่วยเหลือมากกว่าฉันอีกนะเนี่ย รู้เลยครับผมสภาพบ้าน นี่คืออะไรอะ Covering book ไหนลองมาดูดิ เป็นหนังสือวาดภาพครับผม โอเค รู้แล้วทำอะไรได้ เราลองเดินสำรวจดูดีกว่า ลองไปดูมุมอย่างนี้แสดงว่าให้เราต้องเดินไปแถวครัวแน่เลย เสียงอะไรอะ Examine pool of blood รอยเลือด
Oh, Jesus.
Jesus เอ่อ ลองเดินเข้าไปสำรวจข้างในดูก่อน อู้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 อย่าอย่ามึงล้มแล้วกูตกใจ โอ้ย นอเลือดเลือดติดเต็มไปหมดเลย แป๊บนึงนะ ผมได้ยินเสียงไอ้นี่อะ
What's that beeping?
เสียง เอ่อ เหมือนสัญญาณเตือนเข้ามาครับผม นี่คือเสียงอะไรเอ่ย อ๋อ บอกว่าตอบสัญญาณเครื่องครับผม อ่ะ
Maybe there's something on there.
หรือว่าจะมีอะไร โอเคครับ เราลองตอบดูสิ
Three new messages.
มีข้อความใหม่ สามข้อความ
Message one, left at
ข้อความที่หนึ่ง
five forty-three P M
Hey, Sandra, this is Diana.
นั่นแหละ เฮ้ซันดรานี่ไดอาน่านะ
We're still in Savannah.
เรายังอยู่ที่ซาวานนา
Uh, Ed had a little incident with some crazy guy near the hotel, so we had to get him back to the E R and have it checked out.
รู้สึกจะมีเหตุ บ้าๆเกิดขึ้นนิดหน่อยใกล้ โรงแรมอ่ะ เรากำลังจะกลับไปที่ อี อาร์ แล้วก็เช็ค
Anyway, he's not feeling well enough to drive back tonight, so we're staying an extra day.
เอาท์ แต่รู้สึกว่าฉันไม่ค่อย อยากขับรถกลับบ้านคืนนี้ ฉันจะอยู่ที่นี่นาน
Thanks so much for looking after Clementine, and I promise we'll be back in time before your spring break.
หน่อย อยากให้ช่วยดูแลคลี เมนไทน์สัญญาฉันจะกลับก่อนเวลา เออฉันจะ กลับก่อนฤดูใบไม้ผลินี้
Message two, left at eleven nineteen P M.
แล้วก็ข้อความที่สอง
Oh my God, finally.
โอ้ พระเจ้า
I don't know if you tried to reach us.
บ้าแล้วฉันไม่รู้เหมือนกัน
All, all the calls are getting dropped.
ว่า เออมีบางอย่าง
They're not letting us leave and aren't telling us anything about Atlanta.
เหมือนมี ใครทิ้งเราเอา ไว้ ไม่มีใครพยายามบอกเราเลยที่แอตแลนตาได้โปรด
Please, please, just
ได้โปรด
leave the city and take Clementine with you back to Marietta.
รีบออกมาจากเมืองนั้น และพาคลีเมนไทน์ออกมา
I've, I've got to get back to the hospital. Please let me know that you're safe.
บอกว่าฉันจะไปคอยที่โรงพยาบาล
Message three,
หวังว่าจะ ปลอดภัยนะ
left at six fifty-one A M
เหมือนเมืองแอตแลนตาเกิดเหตุบางอย่างทางโน้นรู้เหตุ
Clementine, baby,
คลีเมนไทน์ ยังลูก
if you can hear this, call the police.
ลูกได้ยินแม่ไหม
That's nine one one.
ถ้าเกิดมีอะไรก็แล้วแต่โทรหา ตำรวจนะโทรเก้าหนึ่งหนึ่ง
We love you. We love you.
เรารักลูก เรารักลูก
We love you.
เรารัก แล้วก็ตัดไป โอ้โห ฟังแล้วน้ำตาจะไหล แสดงว่าเด็กผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นคลีเมนไทน์นะที่เราเห็น เพราะว่ารูปใกล้ๆใกล้เคียงกับที่เราต้องการ
Daddy?
Daddy พ่อเหรอ เสียงมาจากไหนอ่ะ นี่เหรอ Open drawer น่าจะเป็นที่ทิ้งขยะ หรือว่าลิ้นชัก อ๋อ โอเคครับ มี walkie talkie ครับ คือวิทยุสื่อสาร สามารถพูดอะไรได้ไหม
Hello?
Hello
You need to be quiet.
นายต้องเงียบไว้นะ แล้วทำไมถึงมาบอกให้เราเงียบล่ะ ฉันไม่ใช่ ฉันไม่ใช่อสูรกายเธอเป็นใครเนี่ยเธอโอเคหรือเปล่า อ่ะถามดิเธอโอเคไหม
Are you okay?
ฉันโอเค พวกมันพยายามมาจับฉัน แต่ฉันซ่อนไว้ก่อนที่พ่อแม่จะมา แล้วทำไมอ่ะ เธอชื่ออะไรอ่ะ พ่อแม่เธออยู่ไหน เธออายุเท่าไหร่ เอาเธอชื่ออะไร
What's your name?
เธอชื่ออะไร
I'm Clementine.
ฉันคือคลีเมนไทน์
This is my house.
และนั่นคือบ้านของฉัน
Hi, Clementine.
โอ้คลีเมนไท น์
I'm Lee.
ฉันลี อ๋อ โอเค ชื่อลี และพ่อแม่เธออยู่ ไหน
How old are you?
อ้าว
Eight.
อ๋อ เผลอไป กดปุ่มสอง
And you're all alone?
เธออายุแปดขวบแล้วเธออยู่คนเดียวเหรอใช่
Yes. I don't know where anybody is.
ฉันไม่รู้คนอื่นไปอยู่ ที่ไหน
How old are you?
และคุณอายุเท่าไหร่ ล่ะ
I'm, uh, thirty-seven.
ฉันอายุสามสิบเจ็ด
Okay.
โอเค โอเค แล้วพ่อ แม่เธออยู่ไหน
Where are your parents?
They took a trip and left me with Sandra.
บอกว่าเธอไปเที่ยวกัน และทิ้งฉันไว้กับ
They're in Savannah, I think,
แซนดรา
where the boats are.
พวกเขาไปที่ซาวานนา โอเค เราถามว่าเธอ ปลอดภัยไหม
Are you safe?
I'm outside in my treehouse.
ฉันบอกว่าฉัน อยู่ที่บ้านต้นไม้
They can't get in.
แต่คุณขึ้น มาไม่ได้หรอก
That's smart.
อ๋อ บอกว่ามันขึ้นมาไม่ได้หรอก
See?
เห็นแล้วใช่ ไหม
Can you see me? I can see you through the window.
คุณเห็น คุณเห็นฉันไหม ฉันเห็นคุณที่หน้าต่าง โอเค ไอ้มึงอย่าโดนตีมาอย่างนี้สิ โอ้โอ้โอ้ มึงเป็นใคร มึงเป็นใคร คิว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 อีอีอีอูอีป้ากระทืบกระทืบกระทืบมึงจะวิ่งทำไมมึงลื่นอีกแล้วโอ้โหหัวล้มอีกโอ้ย อะไรอะไรอะไรอูคิกมันเลย Rider Kick มึงลุกมาสิมึงมาสิเดี๋ยวเจอ Rider Kick อีกดอกนะมึงจะจับอีกรอบทำหอยอะไรคิกคิกเออนี่ผ่านเลยผ่านเลย คลีเมนไทน์ช่วยป๋าด้วยคลีเมนไทน์ช่วยป๋าด้วยเร็ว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 คิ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 วอีมึงไปไกลๆเลยอีป้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยทีบทีบทีบอีกรอบหนึ่งมึงมึงมึงค้อนค้อนค้อนคลีเมนไทน์หนูหนูหนูขอค้อนเดี๋ยวป๋าหวดป๋าหวดนี่มึงมึงเก่งเหรอมึงนี่คนบอกล้มห้ามซ้ำอย่าซ้ำคนล้มอย่าซ้ำคนล้มพ่อสอนมาดีมึงซ้ำจนมึงไม่ลุกอ่ะ โอ้โห โอ้โหหน้าเบะ หน้าเบะมากครับหน้าเบะเหมือนตัวตุยตูดนะครับอาเบะเลย โอ้ยใจแม่งเต้น
Man.
โอ้ยพระเจ้าช่วย
Hi there.
เฮ้ยว่าไง โอ้โห น้อง
Did you kill it?
คุณฆ่ามันเหรอ เออเราคงต้องตอบว่าก็ไม่รู้สิน่าจะใช่
I don't know. I think so.
คลีเมนไทน์จะ จดจำ นั่น
Sometimes they come back.
บอกบางครั้งว่ามันจะกลับมา
Have
อีก
you killed one?
แล้วเธอฆ่ามันไปบ้างหรือ
No,
ยัง
but they get shot a lot.
ไม่แต่ว่า มีคนยิงเขามากมาย
You've been all by yourself through this?
แล้วเธออยู่ที่นี่ได้ยัง
Yeah, I want my parents to come home now.
ไงอ่ะ ฉันอยากให้พ่อแม่กลับมาที่บ้านจัง
I think that might be a little while,
ฉันคิดว่ามันน่าจะ
you know?
Oh.
อีกนานหน่อยน่ะโอเค
Look, I don't know what happened,
ฉันไม่รู้นะว่าเกิด อะไรขึ้น
but I'll look after you until then.
แต่ฉันอยากจะดูแลเธอหลังจากนี้อ่ะ
What should we do now?
แล้วเราควรทำยังไงต่อล่ะ Look for help because it's dark ควรจะหาความช่วยเหลือก่อนที่จะมืด บอกว่า get out of here once the sun goes down อันบนคือขอความช่วยเหลือก่อนที่จะมืด อันล่างคือออกไปจากที่นี่ก่อนพระอาทิตย์จะตก เราควรจะมองหาความช่วยเหลือนะ เพราะเด็กก็เด็ก เราก็ขาเจ็บ อย่าเพิ่งรีบออกครับ เรายังไม่พร้อม โอ เค
We need to find help before it gets dark.
เราต้องการความช่วยเหลือก่อนที่จะ
Yeah,
โอเค
it's not safe at night.
บอกว่าที่นี่ไม่ไม่ไม่ปลอดภัยแน่ตอนคืน เดินจูงมือไปเลย
Let's go. Stay close to me.
โอเคนะ อยู่ใกล้ฉันเอาไว้ โอเค อัดมาประมาณ ยี่สิบกว่านาที น่าจะใกล้ได้เลิกแล้วแหละ ปิด ปิดประตูทำไมอ่ะ คลีเมนไทน์มีอะไรหนู โอเค เฮ้ย คลีเมนไทน์วิ่งไปไหนอ่ะ เราก็เดินขาเป๋เลย มีปุ่ม save ไหมอ่ะ ผมจะรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้มัน save หรือยัง เอาเป็นว่าก็ สำหรับ part นี้นะครับ The Walking Dead part หนึ่งผมขอตัดจบที่ ยี่สิบสาม นาทีก่อนละกันนะ ถือว่าเราได้พบเจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าคลีเมนไทน์สรุปคร่าวๆก็คือคลีเมนไทน์เนี่ยพ่อแม่ของคลีเมนไทน์เนี่ยไปเที่ยวกัน แต่ว่าได้รู้ข่าวไม่ดีจากทางโทรทัศน์ว่าเมืองแอตแลนตาหรือเมืองที่เราเพิ่งจากมาเมื่อกี้ เกิดเหตุการณ์บางอย่าง พยายามจะโทรติดต่อคลีเมนไทน์แล้วแต่ติดต่อไม่ได้ แล้วก็ขอร้องคลีเมนไทน์ว่าพยายามเออประมาณว่าประมาณว่าขอให้ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย จนเรามาเจอคลีเมนไทน์ครับผม แล้วก็น่าจะเหตุการณ์ต่อจากนี้น่าจะเกิดการผจญภัยครับ ระหว่างเราพี่มืดที่ชื่อลีครับกับเด็กสาวที่ชื่อคลีเมนไทน์เหตุการณ์หลังจากนี้จะเกิดอะไรต่อไป ผมว่ารับชมต่อที่ part หน้าแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดชอบกันอ่ะโอเค ผมจะสรุปง่ายๆว่า เอ่อถ้าเกิดคนดูนะครับ แล้วชอบการดูจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ ถ้าเกิดชอบวิดีโอคลิปนี้อยากให้ part สองมากดกันเลย ถ้าเกิดมีอะไรครับอยากที่จะบอกก็บอกได้ครับผมยังอะไรอยากคุยโอ้โหอย่างง้นอย่างนี้ moment อะไรก็ว่ากันไปเลยครับผมที่คอมเมนต์ด้านล่างเนี่ยคือมันเป็นพื้นที่ส่วนรวมอยู่แล้วจะทำอะไรทำได้เลยครับ แล้วแต่ผมไม่ลบผมไม่แบนอะไรอยู่แล้วครับผม และก็ถ้าเกิดอยากสนับสนุนผมเอ้ยไม่ใช่สิถ้าเกิดอยากจะแชร์ผมนะครับให้เพื่อนๆได้รู้จักนะครับผมก็อย่าลืมกดแชร์ครับที่ใต้คลิปวิดีโอกดไอ้นี่ก่อนกดแชร์ที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือว่าจะเอาลิงก์ครับ YouTube ข้างบนไปวางที่ Facebook ก็ได้ครับถือว่าสามารถแชร์ได้เหมือนกัน และสี่ก็คือถ้าเกิดดูนะครับแล้วชอบผมอยากจะติดตามให้กำลังใจหรือสนับสนุนผมนะครับแล้วก็channel ของผมเนี่ยเพียงแค่กดปุ่มติดตามครับผมสีแดงอยู่ที่มุมขวาล่างของจอครับผมจะมีคำว่า subscribe now เราชี้ปุ๊บจะมีคำว่าติดตามแดงๆขึ้นมาให้เรากดตรงนั้นได้เลยครับหรือใต้คลิปวิดีโอก็มีปุ่มติดตามเหมือนกัน สำหรับใครที่อยากให้ part สองโผล่มาก็ บอกแล้วกันผมจะทำต่อแต่จริงๆผมก็อยากทำต่อแหละแต่ก็ลองเอา part หนึ่งลงไปก่อนนะครับผม feedback กลับมายังไงก็จะไปลงที่ part สองอีกทีนึง ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมกันจนจบสำหรับ part หนึ่ง The Walking Dead นะครับผมในเรื่องต่อไปจะเป็นยังไง เจอกันที่ part สองนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ bye แล้วจ้า จุ๊บจุ๊บ